ฟ้ายงวรีเปิดภาพชีวิตสาวบ้านไร่ในอเมริกาหลังแต่งงานกับนักบินหนุ่มพร้อมลูกสาวตัวน้อยสุดน่ารัก ชีวิตใหม่ของอดีตนางเอกสาวมากความสามารถฟ้ายงวรีผู้เคยโด่งดังในวงการบันเทิงไทยและเป็นที่จดจำในบทบาทอันโดดเด่น เธอหันหลังให้วงการบันเทิงเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเข้าพิธีแต่งงานสุดโรแมนติกกับสามีหนุ่มชาวอเมริกันวิลเลียมคาวานอตนักบินผู้มากความสามารถและย้ายไปตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันฟ้ายงวรีใช้ชีวิตเรียบง่ายในบรรยากาศบ้านไร่อันเงียบสงบแต่ยังคงความแซ่บและสวยสง่าจนใครเห็นต้องหลงไหลหลังแต่งงานไม่นานเทอาก็มีทายาทตัวน้อยสุดน่ารักอย่างน้องเอวาลูกสาววัยกำลังซนที่ถอดความน่ารักมาจากคุณแม่อย่างเต็มเปี่ยมแถมยังเป็นขวัญใจแฟนๆที่ติดตามชีวิตของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเฟยออนเกวรี ในโพสต์ล่าสุดฟ้ายงวรีได้แชร์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นที่เผยให้เห็นความรักและความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกพร้อมบรรยากาศธรรมชาติอันงดงามในอเมริกาซึ่งภาพดังกล่าวได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับจำนวนมากไม่เพียงเพราะความสวยงามของภาพแต่ยังเพราะรอยยิ้มแห่งความสุขที่สะท้อนถึงชีวิตครอบครัวอันสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้แฟนๆยังกล่าวชมความสวยที่เพิ่มขึ้นของฟ้ายงวรีซึ่งไม่เพียงแต่ยังดูดีเหมือนเดิม แต่การเป็นคุณแม่ยังทำให้เธอเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิมพร้อมทั้งยกให้เป็นคุณมัมสุดแซ่บแห่งวงการอีกคน